อ๋อพากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขาโยก่อนที่จะขบจะฉัน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาให้เราพยายาม รู้ ใจของเราให้เร็วให้ไวรู้ฐานของใจของเรา ใจของเราปกติสงบเราต้องพยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ หัดทำความเข้าใจรู้จักควบคุม จนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิดออกจากอาการของความคิดออกจากอารมณ์ต่างๆ ถึงจะรู้ชัดเจน รู้แล้วเห็นแล้วก็พยายามควบคุมพยายามละ พยายามดับ พยายามหยุด ถ้าเราไม่ดำเนินเขาก็จะเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ เกิดทั้งที่รู้รู้ วันนี้ก็เป็นวันพระ วันพระน้อย อากาศก็ปลอดโปร่งดี แต่ละวันแต่ละเดือนผ่านพ้นไปเร็วไวจัง อีกสักหน่อยก็จะเข้าสงกรานต์แล้ว เผลอแป๊บเดียววันเดือนปีผ่านไปผ่านไป อายุขัยของมนุษย์นี่มี ไม่นานไม่ถึงหมื่นสองหมื่นวัน นับวันนับปีนับปีนับวันนับนับเดือนนับวันแล้วก็นับปี เดินเข้าไปหาความชราคำคลาความเกิดความแก่ความเจ็บ แล้วก็ความตายอยู่ตลอดเวลา กายเนื้อตายแต่วิญญาณไม่ตาย เราต้องพยายาม เจริญสติเข้าไปแก้ไขวิญญาณของเราก่อนที่กายเนื้อจะแตกจะดับแต่คนทั่วไปก็ไม่ ค่อยจะเข้าถึงตัววิญญาณเท่าไหร่ ทั้งที่รู้รู้ เพราะว่ากำลังสติมีไม่เพียงพอเพราะว่าไม่ได้เจริญ วันนี้ก็เห็นว่าได้ยินข่าวทราบข่าว ว่าอสม หนูศิลป์บ้านเปียฟาน หมดลมหายใจ ตั้งแต่ เที่ยงคืน นอนตายนอนตายเฉยๆเห็นไปเที่ยวมาพากันไปเที่ยวอสมพากันไปเที่ยวกลับมา ถึงเวลาเวลาก็คงจะถึงเวลาถึงเวลาก็ได้ไป พวกเราก็อย่าพากันประมาทพยายาม พยายามวิเคราะห์ใจของเรารู้จักควบคุมใจของตัวเอง เห็น รู้ใจรู้เท่าทันใจของเรา รู้มองเห็นหนทางเดินว่าจะเดินยังไงไปยังไงใจของเราขณะนี้ปกติสงบสะอาดสว่าง ถ้าใจไม่คลายออกจากความคิดคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่น ก็ยังสมมุติก็ยังครอบงำอยู่ ถึงใจเราคลายออกถ้าเราดับความเกิดไม่ได้ละกิเลสไม่ได้ ใจของเราก็ยังคว่ำอยู่ ยังไม่ได้พลิกยังไม่ได้หงาย หลายชั้น ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียรหมั่นวิเคราะห์พิจารณามองเห็นเหตุเห็นผลภายในเห็นการเกิดการดับเห็นการคลายการแยก แล้วก็จัดการกับตัววิญญาณเพียงแค่การเกิด การก่อตัวการเกิดให้มันสนิท วิญญาณนี้ก็แปลก เขาลงมาตั้งนาน ถ้ากำลังสติของเราแหลมคมจริงๆเขาก็ยอมแพ้เหมือนกันเขาก็เปิดเผยตัวเอง แต่วิญญาณทั่วไปนั้นทั้งทะเยอทะยานอยากด้วยทั้งอยากด้วยทั้งยึดด้วย เพียงแค่การเกิดนั้นเขาก็ปิดบังอำพรางตัวของเขาเอง เราถึงดับความคลายคลายคลายออกจากความคิดแล้วก็ดับความเกิด ให้สั้นลงสั้นลง จนถึงฐานของเขาขณะก่อตัว มันเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ดับเมื่อนั้นเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ดับเมื่อนั้นจนเขานิ่ง คลายคลายความยึดคลายความหลงแล้วก็ดับความเกิดแล้วก็ละกิเลส แล้วก็จำแนกแจกแจงอันนี้ส่วนรูปอันนี้ส่วนนามกายของเราทำหน้าที่อย่างไรมันก็จะชัดเจนหมดทุกเรื่อง ดูแล้วเห็นแล้วทำความเข้าใจได้แล้วยิ่งสนุกเลย กายของเรานี้มีกี่กองกี่ขันธ์มีวิญญาณเข้ามาสร้างภพสร้างชาติ อันนี้เรื่องของ สมมุติเรื่องของวิมุตติเรื่องของกายกายนี่เป็นส่วนของก้อนสมมุติ ตัวใจยังหลงเข้าไปอีกในส่วนนามอีก ถ้าคนไม่มีความเพียรยากที่จะเข้าถึงยากที่จะเข้าใจ นั่นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล แม้ถึงวันเอาถึงเวลาก็ไม่เข้าใจอีกนั่นแหละ เพราะมีวิบากกรรมปิดกั้นเอาไว้อยู่ บางทีสมมุติก็ลำบากอันนู้นก็ขาดอันนี้ก็ขาดอันนั้นก็พร่องอันนี้ก็ยังไม่พอก็ต้องดิ้นรนที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง แสวงหา ไปตามกาลตามวัย วัยเด็กตั้งแต่เกิดขึ้นมาก็เปลี่ยนแปลงได้รับการศึกษารับการเรียนจากตัวน้อยๆก็เติบโตขึ้นมาได้ทำการทำงาน เรียนจบทำการทำงาน สร้างภาระสร้างครอบครัว สร้างฐานะความเป็นอยู่บางคนก็สมมุติก็ไม่ได้ลำบาก บางคนก็สมมุติลำบาก บางทีค้นหาสาเหตุไม่เจอก็มีก็ยกให้เป็นกรรม ความเป็นอยู่ระดับของสมมุติก็ยังลำบาก เพราะว่าเราไม่เคย สมัยก่อนอาจตั้งแต่เกิดมาหรืออาจจะย้อนเข้าไปหลายภพเราไม่ได้เคยสร้างบุญสร้างอานิสงส์เอาไว้มาก ความเป็นอยู่สมมุติก็เลยลำบาก เราก็มาสร้างเอาขณะที่เรายังมีกำลังมีลมหายใจอยู่ สร้างเหตุให้ดีผลก็จะออกมาดี ในระดับของสมมุติ สูงขึ้นไปแล้วก็ให้วางหมด สร้างประโยชน์ แต่ ไม่ให้ยึดสร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ แต่ส่วนมากระดับของสมมตินี่ก็ยังลำบากอยู่ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่จะต้องเข้าไปแก้ไข ต้องขยันหมั่นเพียรเอาจริงๆความขยันหมั่นเพียรของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ความรับผิดชอบของเรามีความเต็มเปี่ยมหรือไม่ความเสียสละเต็มเปี่ยมหรือไม่มีความจริงใจต่อตัวเรา ก็เรียกว่าสัจจะ ตามทำความเข้าใจจนหมด หมดหมดทุกอย่างจนใจของเรา หายสงสัยหมดจนใจของเราไม่เกิดนั่นแหละ ถึงจะหมดงานภายใน แต่กายเนื้อก็มีอยู่ ก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาไป กายเนื้อตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ยังมีชีวิตอยู่ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไหร่ก็ กลับคืนสู่สภาพเดิม กลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟเหมือนเดิม วิญญาณก็ไปต่อ แต่ยังเกิดอยู่ จะไปเกิดในสภาวะอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับแรงเบี่ยงของกรรม แต่เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับกรรมเสียก่อน ก็ขันธ์ห้าของเรานี่แหละเป็นก้อนกรรม ที่มาปรุงแต่งใจแล้วก็การเกิดของใจนี่แหละ ที่จะไป เกิดต่อ เราจะสร้าง กรรมอะไรล่ะกุศลกรรมอกุศลกรรม เราเห็นตัวเราเห็นตัววิญญาณ เราก็ละหมดนะละหมดดับหมดละวางหมด สร้างประโยชน์เลยเลยอยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือกรรม อยู่กับบุญ ทำเอาเนอะพากันทำเอา ตื่นขึ้นมาก็รีบแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา อะไรที่จะเป็นบุญเป็นกุศลอะไรที่จะเป็นประโยชน์เราก็ทำ ของพวกนี้ไป โทษกันไม่ได้ต้องโทษตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา เรามีโอกาสได้อยู่ร่วมกันได้สร้างอานิสงส์สร้างประโยชน์ของสมมติร่วมกัน แต่ระดับตัววิญญาณเราต้องแก้ไขเอาปรับปรุงตัวเรา คนอื่นเขาทำให้ไม่ได้ เราต้องทำเอาพระพุทธองค์ก็ ชี้แนะแนวทางให้ เราจะเดินตามหรือไม่ การละกิเลสก็อยู่ที่เรา การเจริญสติก็อยู่ที่เรา กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ดับเราก็ละทำความเข้าใจ กิเลสเกิดขึ้นที่กายเกิดขึ้นที่ใจทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร เขาทำหน้าที่ของเขาหมดนั่นแหละ แต่ เราไม่ได้เจริญสติเข้าไปสำรวจเขา เอาตั้งแต่สติปัญญาของโลกียะเข้าไปแก้ไขมันยิ่งปิดบังอำพรางตัวเอง สติในทางธรรมเราต้องสร้างขึ้นมา ก็ไปทำความเข้าใจหาเหตุหาผลให้ใจ รู้เห็นตามความเป็นจริงจนใจยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละเขาถึงจะปล่อยถึงจะวางได้ มันวางไม่ได้หมดจดก็ไปวาง เอาวันข้างหน้ามันวางไม่ได้ก็ไปต่อเอาภพหน้า ต้องพูดคุยกับตัวเองตลอดเวลา สติพูดคุยกับใจมันพร่ำสอนใจอะไรผิดอะไรถูก แต่เวลานี้เรายังไม่เห็นใจเรารู้อยู่แต่ยังไม่เห็นฐานของเขา เพราะว่าใจนี่มันเร็วไวเหมือนลิง เร็วยิ่งกว่าลิงเผลอแป๊บเดียวโน่นไปขั้วโลก ไม่รู้ไปที่ไหน คิดป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ กำลังสติก็ดึงฉุดมันมา เพียงแค่ดึงแค่ฉุดแค่ดับแค่แค่ควบคุมก็ยังมีกันไม่มาก ก็เลยไม่ทันเหตุผล ของเขา พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องเหตุเรื่องผลเหตุผลภายใน เหตุผลของสมมุติเหตุผลของโลกธรรมท่านสอนทุกอย่าง ตั้งแต่เกิด จนกระทั่งตาย สอนในการดำเนินในการปล่อยในการวางทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีหมด ก็ต้องพยายามเอา อ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก หลวงพ่อก็เพียงแค่พูด แล้วก็ชี้แนะอุบายวิธีแนวทาง พวกท่านจงพยายามทำให้มีให้เกิดขึ้นที่กายของเรา จุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราจะหยุดไม่ได้ละไม่ได้ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสร้างความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่อง ก็ความเคยชินเก่าๆความคิดเก่าปัญญาเก่าของเราพุ่งไปอย่างเดียว ตั้งแต่ตื่นตื่นขึ้นมาปุ๊บความคิดก็ผุดขึ้นมาปั๊บ สั่งกายตัวใจสั่งกายไปทำโน่นทำนี่ เราก็ทำตามความคิดเก่าๆปัญญาเก่าๆตรงนี้แหละความหลงตรงนี้แหละมันปิดกั้นเอาไว้ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์เราจะมารื้อค้นตรงนี้มันก็เลยก็เลยยากก็เลยยากนอกจากบุคคลที่มีความเพียร การสร้างความรู้ตัวการเจริญสติ เพียงแค่เรา สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องก็มีไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะทำกันเท่าไหร่ มีแต่แต่ไปนึกเอาไปคิดเอาการสร้างความรู้ตัวตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน ใจของเราจะเกิดวิญญาณของเราจะเกิดเราก็จะรู้เท่าทันแล้วก็เห็น เห็นตั้งแต่เขาเกิดเราก็รู้จักควบคุมก็เห็นเป็นสองส่วนแล้ว ต่อไปอีกถ้าใจของเรา ถ้าความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเรา ถ้าใจของเราเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าความรู้ตัวของเราเห็นเท่าทันตรงนั้นใจของเราก็จะคลายออก ดีดออกแยกออก ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม อันนี้สำหรับบุคคลที่มีความเพียรมันสังเกตอยู่บ่อยๆ อยู่ตลอดเวลา บางทีก็อาจจะเห็นตรงนี้ ถ้าเห็นแล้วเราก็จะ เข้าใจในความหมายของภาษาธรรมภาษาโลก เราก็จะรู้ความว่างเห็นความว่าง เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้า ซึ่งเป็นกองเป็นขันธ์ แล้วก็ตามทำความเข้าใจใจของเราก็จะว่างรับรู้ถ้าใจของเราเกิดเราก็ดับเราก็ละ พยายามทำบ่อยๆศึกษาบ่อยๆหาความเป็นกลางความเป็นกลางคือความว่างเป็นเครื่องตัดสินรู้ไม่เท่าทันต้นเหตุเราก็รู้จักควบคุมเอาไว้ดับเอาไว้ เพียงแค่ระงับดับเอาไว้ ก็มีกันอยู่บ้างเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว มันต้องทุกเรื่องเลยทีเดียว ต้องทุกเรื่องต้องค้นคว้าเข้าไปหาเหตุหาผลหาต้นตอ ของตัววิญญาณของตัวใจ เขาเกิดอย่างไรเขาเกิดกิเลสอย่างไรเขาเกิดความยินดียินร้ายอย่างไรเขาไปเสวยอย่างไรเขาปรุงแต่งอย่างไร อะไรคือส่วนสติความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมามีกำลังเพียงพอหรือไม่ ใจของเราน้อมเข้ามาในกองบุญกองกุศลหรือไม่ใจของเรามีความเสียสละหรือไม่ มันต้องพิจารณาหมดทุกเรื่องไม่ใช่ว่าปล่อยเลยต่ำเลย จะไปฝึกหัดปฏิบัติที่ไหนถ้าไม่รู้ใจก็สอนใจของตัวเองไม่ได้ นี่ตั้งแต่ใจมันหลอกมันปิดกั้นเอาไว้มันก็เอาสิ่งดีๆนั่นแหละมาปิดกั้นเอาไว้ ก็ยังดียังอยู่ในคุณงามความดี ถ้าเป็นอกุศลเราก็พยายามละออกให้มันหมด เราต้องพยายามกันนะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี มีแต่เรื่องของเราทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่นจนกระทั่งหมดลมหายใจนั่นแหละ ตายไปแล้วจะไปไหนทันทีเลย ถ้าเรา แก้ไขใจของเราไม่ได้มันก็ไปตามแรงเหวี่ยงของกรรมกรรมตัวนี้มันจะแรง ถ้าคนรู้จักเราก็อยู่เหนือกรรม ไม่ปล่อยไม่ยึดมั่นถือมั่น สร้างกุศลกรรม มีแต่สร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์มองเห็นหนทางเดินรอกายแตกดับ อ่ะลองสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนทำใจให้สงบทำใจให้นิ่ง ถ้าความว่างจริงๆนั้นใจต้องปราศจาก มีความยึดมั่นถือมั่นแยกรูปแยกนามละกิเลสดับความเกิดจนใจไม่เกิดนั่นแหละเขาถึงจะว่างจริงๆเพียงแค่ทำใจให้สงบก็ให้ได้เสียก่อนเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันนะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อนะ